แล้วรีบๆไปนะคะ <laughs> พวกเราทุกคนรอคุณไปอยู่ค่ะ
ใช่
<laughs>
<laughs> มาที่จางป๋อจือกันดีกว่านะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องราวที่ทำไมเวลาเธอคุยกับลูกคือต้องเสียงดัง
เป็นความลับที่ไม่เคยเปิดเผย
ถูกต้องกว่า 20 ปีอ่ะวันนี้มีคำตอบครับ นะจะเล่าให้ฟังนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นต้องขอส่งกำลังใจไปถึงเธอคนนี้นะครับ จางป๋อจือครับนางเอกคุณแม่ลูกสามยังสวยวัย 40 ปีชาวฮ่องกงครับ ที่ก็โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงเอเชียเนี่ยที่มีแฟนคลับมาตั้งแต่ยุค 90 ละเมื่อล่าสุดนี้เธอก็ได้ออกมาเปิดเผยผ่านรายการ Reality ครับ ที่มีชื่อว่า Life is Beautiful ว่าในขณะนี้เนี่ยลูกชายที่ชื่อว่าลูคัสเป็นลูกชายคนโตครับ ที่เกิดกับอดีตสามีคนดังอย่างเซียฉิงฟงเนี่ยกำลังเสียงแตกหนุ่ม แล้วก็อายุ 13 ปีละทำให้เขาเนี่ยมักจะมา act cool ทำเท่กับเธออยู่บ่อยๆ หลายครั้ง และลูกเนี่ยก็จะบ่นกับเธอว่าเธอเนี่ยชอบพูดจาเสียงดังโผงผางกับลูก ซึ่งเนี่ยแหละครับก็เป็นที่มาของการ ที่เธอพูดจาเสียงดังเพราะว่าเธอได้เปิดเผยครับเป็นที่นี่ที่แรกเลยนะว่าเป็นเพราะหูข้างหนึ่งของเธอเนี่ยมีปัญหาในการได้ยิน แต่เธอเก็บเรื่องราวเรื่องนี้เป็นความลับมานาน 23 ปีแล้ว โดยเฉพาะการที่ลูกเนี่ยเธอก็ยังไม่เคยบอกด้วยเพราะว่าลูกเด็กเกินไป และเธอก็ไม่ต้องการให้ลูกเป็นกังวลเกี่ยวกับตัวของเธอเองด้วย
งานนี้หลังจากทราบข่าวแฟนๆ ต่างก็ชื่นชมในความเข้มแข็งของเธอเป็นอย่างมากนะคะ เพราะอย่างที่ทราบกันว่านับตั้งแต่ยุติชีวิตคู่กับเซียถิงฟงในปี 2011 เธอก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวดูแลลูกชายทั้งสองที่มาจากการแต่งงานในครั้งนั้นมาด้วยตัวเอง ก่อนจะคลอดทายาทคนที่ 3 โดยไม่ได้เปิดเผยว่าใครเป็นพ่อในช่วงปลายปี 2018 อีกหนึ่งคนค่ะ เฮ้ยแปลกมากค่ะแปลว่าเธอต้องท่องจำบทอะไรได้แบบอย่างดีเพราะมันไม่ใช่ฟังอย่างเดียวอะ
ใช
เพราะบางครั้งอยู่ข้างเนี้ยมันเกิดไม่ได้ยินสมมติใช่ไหมเออแล้วอยู่จะหันอีกข้างหนึ่งมันก็ไม่ใช่ไง
่ แต่ก็เข้าใจนะอย่าง
อืม
บางทีเนี่ยเมื่อก่อนเวลาคุยกับแม่อย่างเงี้ย แม่แม่แบบแม่เสียงดังทำไม
<chuckles> โอ้โฮคือคนแก่เขาหูตึง
อ๋อใช่เขาหูไม่ค่อยดีแล้วอะไรเงี้ยเราก็ต้องพยายามเข้าใจผู้ใหญ่เหมือนกันนะ
<chuckles> ใช่ จริงๆเดี๋ยวเราก็จะเป็นได้ยินชัดเจนต่อให้มีกระจกกั้นแหมอย่ามาหลอกอย่ามาหลอก
ได้ยินไหม อ๋อโอเคโอเค